มาดูเรื่องทีมงานของเรานะครับคุณกิติกาฮะและนี่คือหมายจับครับคุณกิติกาฮะ
ค่ะ
ศาลจังหวัดนนทบุรีออกหมายจับแล้วนะฮะบุคคลตามภาพสเก็ตบวกกับภาพวงจรปิดด้วย นะฮะนี่เป็นภาพสเก็ตครับท่านผู้ชมฮะ ก็สเก็ตได้ใกล้เคียงนะฮะ
ใช่ค่ะ
จากพนักงานของห้างที่ได้เห็นหน้าเห็นตา แล้วก็รวมถึงภาพจากวงจรปิดครับคุณกิติกาฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวชี้ให้ดูอ่ะนี่
อืม
นะฮะ ก็มีหมายจับแล้วก็ปรากฏว่าสืบไปเสาะมา ไปทำมาแล้ว 2-3 คดี
ค่ะ
ลักษณะก็คือเอาบัตรเครดิตที่ว่านี้ไปใช้ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น 29 สิงหานะครับเมื่อวันเสาร์ 29 สิงหาทีมงานก็ไปดูคอนเสิร์ตโจเจ ก็อย่างที่ว่านี่แหละฮะ ไปจอดรถในลานจอดรถ Challenger Hall เมืองทองธานีนะฮะ
ค่ะ
โซน P1 ประมาณสัก 6:55 นาที นะฮะคาดว่าคนร้ายน่าจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นนะฮะเพราะระยะเวลาเนี่ยมันเร็วมากรปภ.ก็ปรากฏว่าน่าจะต้องคอยติดตามพอสมควรเพราะว่าในนั้นเนี่ยวันนั้นมีงานโอท็อปด้วย
อืม
มีงานโอท็อปด้วยฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าการระหว่างที่กำลังดูคอนเสิร์ตนั้นมีโทรศัพท์เข้ามาเป็นเบอร์ที่ไม่คุ้นเคยเบอร์022เบอร์เบอร์ละ2ครั้ง ตอนนั้นก็ไม่ได้รับสายอยู่ในคอนเสิร์ตฮะ เบอร์เดิมพยายามติดต่อเข้าไปอีกเป็นครั้งที่3ตอนนี้รับสายตอนนั้นสัก 3 ทุ่มครึ่ง นะฮะจอดรถตอนทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
3 ทุ่มครึ่งเนี่ยปรากฏว่าเป็นเบอร์บัตรเครดิตธนาคารไทยพาณิชย์ในส่วนของเจ้าหน้าที่ติดตามบัตรเครดิตโทรมาสอบถามถึงการใช้บัตรมาสเตอร์การ์ดของไทยพาณิชย์ว่าเอาไปรูดเติมน้ำมันหรือเปล่า
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เธอบอกว่าเปล่า ก็อยู่เนี่ย
ค่ะ
อยู่ในคอนเสิร์ตนะฮะ ไทยพาณิชย์ก็เป็นธนาคารแรกที่ระงับการใช้บัตรทันทีครับคุณกิติกาฮะ ตอนนั้นก็ออกมาฮะคอนเสิร์ตไม่สนุกแล้วครับออกมาถึงก็โทรศัพท์กลับไปที่เบอร์02อีกเบอร์หนึ่ง
อืม
ที่โทรเข้ามาหา
ค่ะ
คราวนี้เป็นเจ้าหน้าที่บัตรเครดิต HSBC แล้วก็ถามถึงการใช้บัตรครั้งล่าสุดเธอก็ปฏิเสธนะฮะก็คือเปล่าเนี่ยก็อยู่ในคอนเสิร์ต แล้วก็ไม่ได้ใช้บัตรนี้มานานพอสมควรด้วย เจ้าหน้าที่แบงก์ก็ระงับบัตรเอาไว้ชั่วคราวนะฮะอันนี้เป็นบัตรที่2รีบกลับไปที่รถครับมันเดินไกลพอสมควรนะ
ใช่ค่ะ
กระจกด้านคนนั่งหลังคนขับถูกทุบแตกทั้งบานครับคุณกิติกาฮะ
ค่ะ
กระจกบานที่แตกกระเด็นไปอยู่บนเบาะอีกด้านหนึ่งคือตกในรถนั่นแหละ กระจกก็แตกเป็นเม็ดด้วย ไม่รู้จะใช้วิธีไหนเนี่ยนะฮะมีทั้งฟิล์มทั้งกระจกแต่ยังเป็นแผ่นอยู่ แน่นอนฮะกระเป๋าเป้ในรถ3ใบก็หายไปเพราะไปกับเพื่อนด้วย
อืม
เวลา 3:45 นาทีเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยนะฮะ ที่รู้เรื่องแล้วเนี่ย ไม่มีรปภ.เลย ก็เรียกรปภ.อยู่พักใหญ่ก็ไม่มีใครรู้อะถึงอ๋อไม่มีวงจรปิดเลย มีเฉพาะวงจรปิดเข้าออกซึ่งก็ดูไม่ได้แน่เพราะคนร้ายเอารถมาเองหรือเดินมาหรือยังไง
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจแจ้ง191สายตรวจก็มาดูแล้วก็เรียกตำรวจท้องที่เข้ามา ก็โทรระงับบัตรเครดิตยังมีอีกใบหนึ่งก็คือ Amex นะฮะ American Express แต่ ไอ้ตรงบัตร Amex นี่แหละฮะที่ช้าไป
อืม
เพราะข้อมูลที่ได้รับทราบตอนนั้นก็คือเพิ่งมีการลูดใช้ไป นะฮะแต่เช็คเวลาไม่ได้เพราะ Amex เขาอ้างอีกเวลาต่างประเทศ ตอนนั้นก็ติดต่อกลับไปยังเจ้าหน้าที่บัตรเครดิตไทยพาณิชย์ที่โทรเข้ามาประสานงานร่วมมือดีมากฮะ ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมว่าพบการใช้บัตรไทยพาณิชย์อีกแล้วนะฮะ
ค่ะ
ที่ห้างแห่งหนึ่ง นะฮะ กำลังพยายามประสานงานกับทางห้างเพื่อเชิญตัว
ค่ะ
คือควบคุมตัว แต่นี่แหละฮะมันเกิดขุกขัดข้องขึ้นมา ผิดเครื่องอ่ะ
อืมจับผิดคน
คนร้ายก็หนีอย่างลอยนวลเลยฮะคุณกิติกาฮะแป๊บเดียวเองครับ ก็ปรากฏว่าทีมงานผมก็เข้าไปตรวจสอบเส้นทางการใช้บัตรเครดิตนะฮะในเวลาเพียง2 ชั่วโมงเป็นต้นมาเนี่ย ก็ปรากฏว่าตั้งแต่เริ่มทุบรถแล้วก็ไปโผล่ตั้งแต่บางนาก่อน
ค่ะ
ห้างแห่งหนึ่งแถวบางนา ไปใช้บัตร HSBC ลูดซื้อเพชรแสนกว่าบาทแต่ไม่ผ่าน
อืม
3 ทุ่ม 11 นาที ไปใช้บัตร Amex รูดซื้อขนมที่ S&P 1,615 บาทผ่าน ต่อจากนั้นคนร้ายออกจากห้างที่บางนาไปที่ปั๊มเชลย่านศรีนครินทร์ ใช้บัตรมาสเตอร์การ์ดไทยพาณิชย์เติมน้ำมัน
ค่ะ
1,500 ไม่ผ่านอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ แล้วก็ใช้บัตรเดิมรูดอีกครั้งหนึ่ง3 ทุ่ม 48 2,445 บาทอีกทีหนึ่ง จังหวะนี้เด็กปั๊มเริ่มสงสัยเพราะปั๊มนี้เคยเจอบัตรเครดิตปลอมหลายครั้งก็ถ่ายภาพรถเอาไว้
โอ้ยดีมาก
คันนี้ฮะ
โอ้โห
แต่ถ่ายในระยะนี้เจ้าคนขับเนี่ยเดินมาเอาเรื่องฮะบอกถ่ายทำไม เป็นรถนิสสันเทียน่าโฉมแรก 2008 และเป็นโฉมสุดท้ายของปี 2009
ค่ะรถไม่ถูกนะ
ฮะ
เป็นล้านนะคะ
ถูกฮะ
ค่ะ
มาโวยวายกับเด็กปั๊มเนี่ยนะถ่ายทำไม
ใครจะสงสัยนะคะเจอรถแบบนี้เข้าไปค่ะ
นะฮะ ตรวจสอบเลขทะเบียนแล้วเป็นเลขทะเบียนปลอมฮะ
อ๋อ
คนร้ายไปที่ห้างดังแห่งหนึ่งแถวชิดลมกลางเมือง
อืม
นะฮะจากอิมแพคไปบางนามาศรีนครินทร์มา ชิดลม นะฮะ 4 ทุ่ม 16 นาทีเข้าห้าง Midnight Sale
ค่ะอืม
4 ทุ่มครึ่งใช้มาสเตอร์การ์ดไทยพาณิชย์ซื้อน้ำหอมชาแนล 28,000 แต่รูดไม่ผ่าน เพราะตอนนี้เราแจ้งอายัดแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
4 ทุ่ม 31 นาทีอีก1 นาทีต่อมาเปลี่ยนมาใช้ Amex แล้วรูดผ่าน 24,000 28,000ฮะ
ค่ะ ค่ะ
บัตรเอเม็กรูดผ่านนะฮะท่านผู้ชมฮะ 4 ทุ่ม 53 นาทีซื้อเครื่องสำอางล็อกซิทาน แต่ครั้งนี้ทุกบัตรถูกระงับหมดแล้วภาพจากวงจรปิดก็เห็นคนร้ายรีบเดินออกมาจากห้างทันทีเมื่อบัตรไม่ผ่านตอน 4 ทุ่ม 56 นาทีตอนนี้เริ่มเขารู้แล้วนะฮะว่าจับแล้วนะฮะ
ค่ะ
ว่าล็อกแล้วแล้วก็รปภ.ไปประกบตัวผิดคน ที่อยู่ข้างๆ
อืม
เขาก็ปั๊บปั๊บไปแล้ว กล้อง CCTV ของห้างเราไปคุยด้วยแล้วเราก็ไปดูเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะ เจ้าหน้าที่บอกว่าพฤติกรรมคนร้ายมืออาชีพฮะเพราะลักษณะการเดินเข้าออกของคนร้ายเนี่ยเหมือนรู้มุมกล้อง เดินเข้ามาแล้ว ก็จะพยายามไม่เงยหน้าหลบมุมกล้อง แล้วก็เลี้ยวหลบไปตามบูธต่างๆเพื่อหลบกล้อง อย่างเช่นมาที่เครื่องสำอางชาแนลเนี่ยนะฮะ เดินตรงมาก็ถึงเลยเคาน์เตอร์ชาแนล
จะอ้อมใช่ไหมคะ
แต่เดินอ้อมฮะ
อ๋อ
ทำแนบเนียนครับทุกผู้ชมฮะ แล้วลักษณะน่าเชื่อถืออย่างที่เห็นในภาพ คนขายเขายืนยันว่าจำหน้าได้ดีนะฮะท่านผู้ชมฮะลักษณะเป็นคนขาวท้วมสูงแต่งกายดีพูดจาดีด้วย
ค่ะ
นี่แหละฮะคุณกิติกาครับ ตรวจสอบประวัติอาชญากรรมตามรูปแบบของการลงมือทุบรถและเอาบัตรเครดิตไปรูดซื้อสินค้าพวกเครื่องสำอางและเพชร อันนี้ทีมงานเราไปตรวจสอบกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะ พบว่า ลักษณะคือทุบรถ ขโมยบัตรไปรูดซื้อสินค้า เน้นพวกเพชรเครื่องสำอาง มีบุคคลคนเดียวกันนี้แหละครับท่านผู้ชมฮะ มีหมายจับอยู่แล้วถึง3หมายจับ
อือหือ
นะฮะ20 กุมภาพันธ์ 52 ทุบรถที่สโมสรตำรวจเอาบัตรไปรูดที่ห้าง2ห้าง
ค่ะ
นะฮะพูดตรงๆคือพารากอนกับชิดลม
ค่ะ
มีหมายจับ
ค่ะ
4 กรกฎาคมปี 52 ทุบรถที่ลานจอดรถสนามเทนนิสเมืองทองเอาบัตรไปรูดเพชรที่เบอร์งอมาเดอะมอลล์งามวงวานและเครื่องสำอางที่สหกรณ์พระนคร
อืม
มีหมายจับเรียบร้อยแล้ว 14 สิงหา ทุบรถที่สโมสรตำรวจรอบ2ไปรูดเพชรที่เดอะมอลล์บางกะปิ แล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวมีหมายจับแล้ว 29 สิงหาทุบรถทีมงานสรุปแล้วขณะนี้นายคนนี้มี4หมายจับครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
20 กุมภาสโมสรตำรวจ4 กรกฎาคมลานจอดรถสนามเทนนิสเมืองทอง14 สิงหาสโมสรตำรวจ29 สิงหาทุบรถทีมงานที่ Challenger ที่จอดรถ
อืม
เป็นยังไงกู นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้วนี่เราก็มีเส้นทางกันหมดพอสมควรนะฮะว่าอะไรอย่างไรเนี่ย โอ้โห นี่นะคุณกิติกาอยากจะรู้รายละเอียดใช่ไหมฮะ
ค่ะ ทีมงานเรานี่เป็นนักสืบด้วยนะคะ
อ้าว
สืบแบบละเอียดยิบเลย
ถูกต้องฮะ
นี่มันความเดือดร้อนจริงถ้าเกิดสมมุติว่าตามจับไม่ได้ก็เดือดร้อนไอ้บัตรที่รูดไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
นี่แล้วก็ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับผมว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยด้านหนึ่งเราต้องตามจับให้ได้
ใช
อีก่ด้านหนึ่งเนี่ยผมว่าระบบที่ธนาคารเช็ค นะฮะอย่างผมใช้บัตรอย่างไทยพาณิชย์เนี่ยเขาจะส่งเมสเสจมาบอกเลยถ้าผมใช้
ค่ะ
เวลาไปรูดเองเนี่ยเขาก็จะปึ๊บมาเลยแป๊บเดียวฮะมันปึ๊บเดียวมันก็มา
อืม
นะบางห้างก็ใช้โทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่บางธนาคาร มันช่วยเยอะ
ค่ะ
มันช่วยเยอะ
ค่ะ
นะฮะเสียค่าใช้จ่ายนิดหน่อยแต่คุ้มค่าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะฮะเล็ดลอดไปเนี่ยโอ้โห
อืม
นี่ยังทุบรถอีกนะ
ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าใช้วิธีไหนทุบกระจกทั้งบานเนี่ยแตกแล้วก็ดันเข้าไปอยู่ในรถได้คุณกิติกา
โอ้แต่ว่าถ้าเราจอดตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าปลอดภัยที่สุดแล้วแหละในพื้นที่อะนะคะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เอาละฮะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งตามดูกันต่อกันแล้วกันนะฮะ7